สวัสดีค่ะมากินนะคะ ส้มตำขนมจีน ไก่ย่างดึงปีกนะคะอันนี้จะไหม้ไปหน่อยนะคะ นี่นะคะ มากินกันได้เลยนะจ๊ะวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวอะไรมากเลยนะคะ อันนี้เราก็จะหิวแล้วนะคะ ปลากระส้มตำ ส้มตำจ้า กินกันได้เลยนะคะ กำลังหิวจ้ะ มือไม้แบบเลย หิวมากป้า ขนมจีนไก่ย่างเพิ่งกินข้าวนะคะ ช่วยงานอยู่ แซ่บแซ่บเลยจ้า อร่อยมาก เผ็ด มาได้เลยค่ะ แมลงวันเยอะจ้ะ เป็นปลาแล้วก็เข้า คือค่ะไก่ อร่อยค่ะ ไม่ได้พูดอะไรนะคะกำลังหิวแล้วก็บอกอร่อยด้วย จิ้มแบบนี้เลยจ้ะ นี่ค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ แมลงวันเยอะ ขนาด บ้านปิดมุ้งลวดหมดนะมันเข้าได้ไงก็ไม่รู้คนเปิดเข้าออก แซ่บเหลือหลาย นี่อะไรยืดเลย โอ้แมลงวันตัวเดียว ก็ กินที่วันนี้กินส้มตำนะคะไก่ย่างนะคะกับ ส้มตำปลาร้านะคะใส่ ส้มตำปลาร้านะคะแล้วก็เป็นแบบโคราชแต่ก็ไม่เชิงโคราชนะคะ ก็แซ่บเหมือนกันนะคะ ก็กลัวจะเป็นคลิปยาวก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะสาธุบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ